ผู้บริสุทธิ์มามากประมาณ ให้พี่ฆ่าเขาเพื่อล้างแค้น แทนประชาชน ทุกคนในแผ่นดินนี้เถิด
เจ้าก็รู้อยู่ ว่าบุคคลที่จะขึ้นนั่งเมือง ต้องเป็นผู้ที่แข็งขัน พระน้องเจ้าทศพิธ เป็นกษัตริย์ที่ใจดีมีเมตตา เพราะถ้าเกิดให้ขึ้นนั่งเมืองความเดือดร้อนก็จะกลับมาเยือนสู่มาตุภูมิ
พระเชษฐาพะยะค่ะ
พระน้องท่าน
แต่ก็หาใช่ไหมที่พระเชษฐาจะปล้นชิงบัลลังก์จากน้องคนนี้ การทำในครั้งเนี้ยพระบิดามอบเมืองให้ข้าเสด็จพี่ก็ไม่ควรจะทำเช่นนี้
พี่
เกิดเหตุระโมบโลภมากอยู่แล้วเป็นยังไงมีความสุขหรือไม่
ฟังให้ดีเถิดพระน้องเอ๋ย พี่ดูแลมหาปราสาทราชวังไว้เพื่อเจ้า และแม่หญิงที่อยู่ภายใต้การดูแล ลูกสาวเจ้า
ไปเลยผมว่า
ลูกชายเจ้า ไม่กระทบกระเทือนเลยแม้แต่น้อย กูกรรมของลูกกระตากูแท้ๆเวรจริงๆ
ไอเมดที่โดนทุกช็อต
ก็ผมได้จับพวกมันมาเป็นทาสเฉลยเราเรียบร้อยแล้วครับ
เฮ้ย พวกมึงนี่เผ่าไหนกันเนี่ย
ไอ้นี่ไม่เกี่ยวครับแต่ว่าเสื้อเหลือครับ
ไม่อันนี้เป็นชุดชุดดงกะเหรี่ยง
เอา
ฮะ
ชุดดงกะเหรี่ยงของเรา
ชุดชุดอยู่บ้านเราใส่อย่างนี้
ใช่เป็นชุดนกกระเรียงมาเออ
พร้อมเพรียงกันขอบคุณแม่เขาที่เขามาให้หนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับ
ไอ้นี่รู้มากนำเลย ไอ้ตัวเล็กเนี่ย
ไอ้เหี้ย เจ้าของท่านำเลย
เสด็จพี่เอกพจน์พะยะค่ะ
เออเดี๋ยวกูไปเผาเสื้อชุดนี้ก่อนได้ไหม
จับมานั่งลง
เด็ก
เออมีมี
เด็ก
นั่งลง
มีมีโชว์มาถวายเจ้าหนึ่งชุด
อ้าว
มันจะ
เอาสิ
ชุดเยแหลมเยแหลม
มีแล่มด้วยเหรอ
เยแหลมเยแหลมเยแหลมละอีตอนสาวสาวผิวขาวตาคม เสร็จแล้วครับ
จบแล้วครับ
นั่งดีๆ
เออ
เสด็จพี่เอกพจน์พะยะค่ะ
กูละเครียดลูกตาเหลือเกิน
ไม่ต้องเครียดเลยกระหม่อมฉันทศพิธจะขอราชบัลลังก์คืนได้หรือไม่พะยะค่ะ
ได้เลยน้องเอ๋ยยกให้พร้อมทั้งชายาเจ้าคืนสู่มาตุภูมิเดิม
เพราะฉะนั้นสายเลือดของข้า มานี่
ไม่ไม่ไปใส่เสื้อกับเขาละไอเนี่ย
ข้าจะขอแต่งตั้ง ผู้ครองบัลลังก์แห่งสุวรรณภูมิคนต่อไปก็คือเจ้าปัตตภี
สมบูรณ์สิทธิ์ลูกเอ๋ยสมบูรณ์สิทธิ์อืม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 
ถือว่าวัดบางซ้ายในได้กำไรล้นเหลือเลย
กำไรยังไงเพื่อน
ทำไมอ่ะ
นอกจากจะมีแม่ไม้ลิเกไทยอดิเทพฟ้ารุ่งแล้ว
อืม
เรายังนำศิลปะจากจังหวัดสตูลมา เป็นของแถม
อ้าว
พร้อมกัน
คืออะไร
เฮ้ย
ดูท่าเขาด้วย
แล้วแล้วมันอยู่ข้างหน้ามันมองไม่เห็น
เบิ่งดิ
ฮะ อ้าวได้ไอ้ต้นไปเอาเสื้อมา
เฮ้ย เฉยๆบ้าง ขอเดชะได้ทรงโปรด
ว่าไงลูก
ทุกสิ่งทุกอย่างที่กระหม่อมฉันได้เคยทำร้ายแม่ดุด่าว่ากล่าวพูดจาไม่ดี สิ่งสิ่งนั้นหม่อมฉันต้อง